สี่เรื่องที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ สี่เรื่องที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์คนหนึ่งทูลถามพระองค์ว่าในเมื่อท่านเป็นผู้มีความเมตตาและอิทธิฤทธิ์แล้วทำไมยังมีคนลำบากอยู่ พระพุทธองค์ทรงตอบว่าเราแม้จะมีอิทธิฤทธิ์มากแต่มีสี่ประการที่เราทำไม่ได้นั่นคือ เรื่องที่หนึ่งเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมของใครได้ใครสร้างกรรมมาไว้คนนั้นต้องรับเองไม่มีใครรับแทนได้ กรรมใครกรรมมัน นะใครสร้างคนนั้นต้องกินคนนั้นต้องรับ นะคนอื่นรับแทนไม่ได้สร้างแล้วต้องกิน ปัญหาพวกนี้จะเกิด พระพุทธเจ้าบอกอะไรเรา บอกอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน ปัจจุบันเนี่ยความทุกข์ของเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากเอาเรื่องของชาวบ้านมาทุกข์ แม่ไม่สบายเป็นทุกข์กับแม่ลูกมีปัญหาทุกข์กับลูก ญาติพี่น้องมีปัญหาทุกข์กับญาติพี่น้องเพื่อนมีปัญหาทุกข์กับเพื่อน มึงไปทุกข์กับมันทำไม ใช่ไหมเข้าใจมันได้เห็นใจมันได้ช่วยมันได้ทุกอย่างแต่ทุกข์กับมัน แล้วเราได้อะไร ได้ทุกข์ฟรี นะ ได้ทุกข์ฟรีแล้วทุกข์มันลดลงไหม กรรมมันลดลงไหม ไม่พระพุทธเจ้ากรรมใครกรรมมันพระพุทธเจ้ายังช่วยไม่ได้เลยอ่ะพระพุทธเจ้ายังไปรับกรรมแทนใครไม่ได้เลยแต่เราผ่าไปรับกรรมแทนเขาเก่งกว่าพระพุทธเจ้าก็ทุกข์ฟรี นะทุกชีวิตมีกรรมเป็นของตนเองใครทำกรรมแบบไหนเขาต้องรับกรรมแบบนั้นใครเป็นผู้สร้างกรรมคนนั้นต้องเป็นผู้รับกรรม กรรมไม่สามารถรับแทนกันได้ใครทำคนนั้นต้องกิน เห็นลูกป่วยโอ้โหแม่อยากป่วยแทนขอแม่ป่วยได้ไหม สงสารลูกเหลือเกิน พ่อแม่เนาะ ลูกป่วยแม่ก็ทุกข์ แม่เข้าใจ ธรรมะ แม่เข้าใจธรรมชาติว่าเมื่อลูกป่วยเราช่วยอะไรไม่ได้นะไปรับกรรมแทนลูกไม่ได้เพราะกรรมของลูกลูกทำไว้ลูกต้องรับ เรามีหน้าที่แค่อาดูแลจะเอาอะไรบอก ช่วยได้แค่นั้นแต่ไปทุกข์แทนไม่ได้ พ่อแม่ลูกเมียญาติพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคนได้สร้างกรรมของตนเองไว้ทั้งชาตินี้และชาติที่แล้ว ทุกคนต้องรับกรรมที่สร้างเราไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลยอ่าเมื่อเขาใช้กรรมหมดกรรมก็หยุดให้ผล เพราะนั้นรอให้หมดกรรมในขณะที่เขาเจ็บป่วยเขาเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาทุกข์เราก็นั่งมองรอช่วยเหลืออยู่ ช่วยอะไรไม่ได้เขาต้องทุกข์จนกว่า หมดกรรม กรรมเขาทำไว้แค่ไหนหมดกรรมเขาก็หายนะ เราทำหน้าที่ได้ดีที่สุดคืออธิบายให้เขาฟังว่าสาเหตุที่เราทุกข์เนี่ย สาเหตุที่เราต้องเจอปัญหาพวกนี้เพราะเป็นกรรมที่เราสร้างไว้เข้าใจมันซะ รับมันให้หมดแล้วก็เดี๋ยวมันหมดก็จบไป หน้าที่ของเราคือไม่เห็นคนกำลังรับกรรมอย่าไปทุกข์ทำความเข้าใจว่าเขาทำเขาต้องรับเราแค่เป็นกำลังใจให้ปลอบใจให้ความรู้เขานะฮะแต่เราจะไม่ทุกข์กับกรรมของคนอื่นเราจะไม่เอากรรมของคนอื่นมาใส่หัวเรา การไปทุกข์กับกรรมของคนอื่นเป็นการทุกข์ฟรี ไม่สามารถทำให้ชีวิตใครดีขึ้นได้เลยทุก การทุกข์ของเราไม่ทำให้ทำให้กรรมของใครลดลงเลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วเราจะไม่ทุกข์ในเรื่องกรรมของใครเลย เนาะ ตอนนี้กรรมของไอ้ปิงปองเขา ให้ปิงปองรับไป กรรมของไอ้ชนชวนใครไม่มีใครมา
ไม่น่าเชื่อถือ
พระพุทธเจ้าเก่งกว่าเราล้านเท่ายังแก้กรรมให้ใครไม่ได้เลยแล้วเราจะไปรับกรรมแทนใครได้ นะจงเลิกยุ่งเรื่องกรรมของชาวบ้านตั้งแต่วันนี้มีชีวิตที่ไม่ทุกข์ กับเรื่องกรรมของใครเลย ใช่ไหมไอ้ ชน เรื่องยุ่งเรื่องชาวบ้านตั้งแต่วันนี้ เราจะไม่ยุ่งกับกรรมของใครเลยเราจะไม่ไปทุกข์กับกรรมของใครเลยกรรมมึงมึงทุกข์เพราะกรรมกูก็เยอะพออยู่ละ เรื่องที่สอง ปัญญาให้กันไม่ได้ต้องฝึกฝนเอาเองจึงจะเกิดปัญญาได้ พระพุทธเจ้าพระอริยะพระอรหันต์ไม่สามารถเนรมิตให้ใครบรรลุธรรมได้ ปัญญาที่เกิดจากพระพุทธเจ้าพระอริยะพระอรหันต์ไม่สามารถส่งมอบต่อให้ใครได้เลยนะฮะ เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นเฉพาะตัวของผู้เห็น ปัญญาเท่านั้นใช้บรรลุธรรมได้เฉพาะตัวเองเท่านั้น นะฮะปัญญาไม่สามารถเป็นมรดกได้ นะฮะพอได้ปัญญาเสร็จเอาเป็นมรดกตกทอดถึงคนอื่นถึงลูกเมียไม่ได้ นะใครอยากได้ปัญญาต้องสร้างเอาเองบอกวิธีได้แต่ทำให้ไม่ได้ นะต้องทำเอาเอง การจะได้ปัญญาต้องเกิดจากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานด้วยตนเองเท่านั้นไม่มีวิธีอื่น การได้พบพระพุทธเจ้าพระอริยะพระอรหันต์ไม่สามารถทำให้เราบรรลุธรรมได้ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามคำสอน การทำบุญกับพระพุทธเจ้าพระอริยะพระอรหันต์ทำให้เราได้บุญมากเป็นบุญใหญ่เพราะเป็นเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์แต่เป็นบุญใหญ่ที่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้เพราะเป็นบุญใหญ่ที่ไม่มีปัญญา ปัญญาเกิดจากการปฏิบัติไม่ใช่เกิดจากการทำบุญ แต่บุญเป็นบาทฐานที่จะทำให้เราได้เข้าปฏิบัติ การไม่มีบุญเลยก็เข้าปฏิบัติไม่ได้เหมือนกัน เสือคาบไปกินหมด การบรรลุธรรมขั้นอริยะทำได้อย่างเดียวคือต้องใช้ปัญญา นะจะเป็นอริยะเนี่ยตั้งแต่โสดาบันไปเนี่ยต้องปัญญาอย่างเดียว ถ้าไม่มีปัญญาไปไม่ได้ นะการจะบรรลุธรรมขั้นอริยะทำได้อย่างเดียวคือต้องใช้ปัญญาบุญมากแค่ไหนใหญ่แค่ไหนถ้าไม่มีปัญญาสำเร็จอริยะไม่ได้ ปัญญามีทางได้แค่ทางเดียวคือต้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานด้วยวิธีที่ถูกต้องเท่านั้น เมื่อสร้างเหตุปัจจัยถูกต้องปัญญาก็เกิด เมื่อปัญญาเกิดรู้เท่าทันความจริงรู้เท่าทันกิเลสรู้เท่าทัน กิเลสก็เข้าประกอบจิตไม่ได้ เมื่อกิเลสเข้าประกอบจิตไม่ได้เราก็ไม่มีกิเลสไม่ทุกข์ไม่เหลืออะไรก็บรรลุมรรคผลนิพพาน นะไม่มีกิเลสมันก็ไม่อยากได้อะไรละไม่อยากได้อะไรไม่เอาอะไรไม่ยุ่งอะไร นิ่งเป็นพระพุทธรูป นะใครมาก็ เสวยภพไป ทำหน้าที่ไป ไม่มากูก็นั่งพิจารณาธรรมง่ายไหม ง่ายมาก สามความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ความจริงแท้ในจักรวาลต้องใช้การปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้นเพื่อพิสูจน์ความจริงธรรมะคือความจริงแท้แน่นอนของทุกสรรพสิ่งตามธรรมชาติตามที่มันเป็น ความจริงของแต่ละสรรพสิ่งไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูดหรือภาษา ให้เห็นภาพนั้นได้ ตามที่มันเป็นจริงๆตัวอย่างเช่น การเจ็บท้องคลอดลูกไม่มีใครสามารถอธิบายผู้ชายเข้าใจได้ว่าการเจ็บท้องคลอดลูกอาการมันเป็นอย่างไร มันต้องสัมผัสด้วยตัวเอง นะปวดฟัน อาการปวดฟันไม่มีใครสามารถอธิบายให้คนที่ไม่เคยปวดฟันเข้าใจได้ว่าปวดฟันมันทรมานขนาดไหน จงอธิบายความแตกต่างระหว่างเหี้ยกับปอมตุ๊กแกจิ้งเหลนไดโนเสาร์ ถ้าไม่เคยเห็นอธิบายได้ไหม ไม่ได้เพราะไม่รู้รูปร่างหน้าตาเป็นไง นะจงอธิบายเรื่องน้ำให้เข้าใจว่าน้ำความจริงแท้แน่นอนตามธรรมชาติของน้ำเป็นยังไงถ้าคนไม่เคยเห็นน้ำก็ อธิบายไม่ได้จงอธิบายความจริงแท้แน่นอนตามธรรมชาติของต้นโมกให้ฟัง ไม่เคยเห็นต้นโมกก็อธิบายไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าคนเคยเห็นก็อธิบายได้ เพราะฉะนั้นธรรมะก็เหมือนกันธรรมะคือธรรมชาติถ้าเราไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองพูดยังไงก็ไม่เข้าใจ นะการปฏิบัติธรรม ไม่สามารถ อธิบายแล้วเข้าใจได้ต้องพาไปเห็นด้วยตาตัวเอง การพาไปเห็นก็คือบอกวิธีการให้ทำสติบังคับจิตไปเพ่งลมหายใจ เข้ารู้ว่าเข้าออกหรือว่าออกแล้วทำให้จิตสงบนิ่งต่อเนื่องยาวนานแล้วก็จะเห็นสมาธิ ว่าจิตที่เป็นสมาธิมันเป็นแบบไหนยังไงเห็นไหมบอกวิธีการได้ นะแต่บอกว่าจิตที่เป็นสมาธิอาการเป็นยังไงบอกไม่ได้มึงต้องรู้ด้วยตัวเอง นะวิธีจะรู้จะเห็นด้วยตัวเองทำไงก็ต้องปฏิบัติตาม ธรรมะก็เหมือนกัน ธรรมะทุกเรื่องไม่สามารถบอกให้ทุกคนเห็นความจริงได้ต้องพาไปดู นะพาไปดูก็ต้องใช้วิปัสสนากรรมฐาน พาไปดูให้เห็นความจริง การเข้าถึงธรรมะหรือบรรลุธรรมมีแค่ทางเดียวต้องปฏิบัติให้เห็นสิ่งนั้นๆด้วยตาตัวเองเห็นเองรู้เองด้วยตาตัวเองแล้วจะสามารถอธิบายได้ทุกเรื่อง การอธิบายธรรมะมีสองอย่างอธิบายด้วยสัญญาจำคนอื่นเขาเล่ามาแล้วเอามาเล่าต่อไม่สามารถอธิบายรายละเอียดซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างสุดซอยได้ สองอธิบายด้วยปัญญาคือปฏิบัติจนเห็นด้วยตาตัวเองตาที่สาม แล้วเอามาเล่าต่อสามารถอธิบายรายละเอียดได้หมดซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างสุดซอยนะบอกความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันของทุกสรรพสิ่งในโลกได้นะ ทุกสรรพสิ่งมันจะมีมิติของมันเนาะ มันมีมิติของมัน อันเนี้ย เราบอกเป็นยาดม อธิบายให้คนฟังว่ายาดมมีลักษณะเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันก็จำเออยาดมอยู่ในขวดกลมๆนะมีฝาปิดพอเปิดออกมาแล้วมันหอมนะอ่าดมแล้วมันหอมมันก็รู้แค่นั้นถามว่ายาดมคืออะไรอ่ายาดมคือกล่องกลมๆนะมีกลิ่นหอมๆอยู่ข้างในถ้าเราเปิดฝาดมแล้วมันจะหอม ข้างบนเป็นอะไรข้างล่างเป็นอะไรซ้ายเป็นอะไรขวาเป็นอะไรหน้าเป็นอะไรหลังเป็นอะไรอ้าวชิบหายตอบไม่ได้ละ เพราะไอ้คนสอนไม่ได้สอน แต่ถ้าเราเห็นยาดมด้วยตาตัวเองตอนนี้เห็นอ่าข้างบนเป็นอะไรข้างบนเป็นสติกเกอร์ข้างล่างเป็นอะไรข้างล่างเป็นตูดขวดซ้ายเป็นอะไรขวาเป็นอะไรหน้าเป็นหลัง อ่าแล้วถ้าต่อบนสุดขึ้นมาเจออะไร เจอฝ้าล่างสุดเป็นอะไรพรมซ้ายสุดขวาสุดใช่ไหมถ้าเราเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยมึงถามอะไรมากูตอบได้หมด แต่ถ้าจำเขามาอย่างเงี้ยมันไม่มีภาพนี้มาเราจำเขามา บนคืออะไรล่างคืออะไรซ้ายคืออะไรขวาคืออะไรตอบได้ไหม ไม่ได้ ตากูโล่งมากเลยมองอะไรไม่เห็น ไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือธรรมะ นะธรรมะถ้าเราจำเขาเล่ามาไอ้นี่มันจะไม่มี อ่าไอ้นี่มันจะไม่มีเราจะตอบไม่ได้แต่ถ้าเราปฏิบัติจนเห็นด้วยตาตัวเองแล้วก็เห็นมันลอยอยู่เนี่ยด้วยตาที่สาม ตาที่สามเราจะเห็นต้นโมกลอยอยู่เนี่ยมึงถามมาดิเรื่องต้นโมกกูตอบได้หมด ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างบนสุดเป็นอะไรล่างสุดเป็นอะไรซ้ายสุดขวาสุดหน้าสุดหลังสุดตอบได้หมด อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไม บางคนเวลาเราถามอะไรเขาตอบได้หมดทุกเรื่องไอ้ห่านี่ทำไมแม่งรู้ทุกเรื่องถามบางคนถามแล้วตอบไม่ได้ นะถามลึกหน่อยตอบไม่ได้แล้วถามผิวๆตอบได้เพราะอะไรเพราะนี่ฟังเขามา ฟังเขามาพอฟังเขามาปุ๊บ กูตอบได้เท่าที่กูฟังมามึงถามเกินที่กูฟังมากูตอบไม่ได้แต่ถ้าเราเห็นด้วยตาตัวเองไม่มีอะไรตอบไม่ได้ ตอบได้หมดทะลุไปถึงไหนถึงไหน ซ้ายขวาสุดเป็นอะไรขวาสุดเป็นม่าน ต่อจากม่านเป็นอะไรต่อจากม่านเป็นหน้าต่างต่อจากหน้าต่างเป็นอะไรสนามหญ้าต่อสนามหญ้าเป็นน้ำต่อน้ำเป็นหมู่บ้านจากหมู่บ้านมึงออกถนนแล้วไอ้ห่าเข้าทุ่งนาออกถนนใช่ไหมมันเห็นด้วยตาตัวเองมันมันบอกได้หมดอะไปถึงไหนก็ได้บอกความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ ห่างจากถนนเท่าไหร่เข้ายังไงออกยังไงเพราะมันเห็นด้วยตาตัวเองมันบอกได้หมด เนี่ยทำไมถึงต้องเห็นด้วยตาตัวเอง พอเห็นด้วยตาตัวเองมันเชื่อมโยงทุกอย่างได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาถามทำไมตอบไม่ได้ ถามตอบไม่ได้เพราะเราไม่ได้เห็นเราจำพอจำปุ๊บถามมันจะตอบไม่ได้ นะเชื่อมโยงไม่ได้ไม่รู้มันจะเชื่อมโยงอะไรยังไงกับใครแต่ถ้าถามแล้ว ถ้าเรียนแล้วเราวิปัสสนากรรมฐานตามเรียนแล้วเราวิปัสสนากรรมฐานตามเราเห็นภาพด้วยตัวเองเดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงได้หมด เชื่อมโยงทุกอย่างได้หมด ปัญญาสามารถใช้ดับทุกข์ได้สัญญาทำข้อสอบได้แต่ดับทุกข์ไม่ได้เพราะอะไรเพราะจำได้แต่มองไม่เห็น นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะดับทุกข์ได้เราต้องมองเห็นความจริงแท้แน่นอนตามธรรมชาติของมัน นะฮะ เรารู้ว่ามันเกิดจากอะไรเราก็แก้ สี่คนที่มีวาสนาดีกับเรา คนที่ไม่มีวาสนาที่ดีกับเราจะฟัง ไม่เข้าถึงใจเขาเราจึงโปรดเขาไม่ได้เวลาเราสอนธรรมะเนี่ย หรือเวลาเราอธิบายธรรมะอะไรให้ใครฟัง อธิบายคนสิบคนฟังไม่ได้หมายความว่าสิบคนจะเข้าใจ อธิบายให้สิบคนฟังบางทีเข้าใจแค่คนเดียว เพราะอะไรเพราะไอ้เก้าคนเขาไม่มีวาสนาต่อเรา ไม่มีวาสนาก็คือ บุญบารมีเขาสั่งสมมาไม่มากพอ บุญบารมีเขาสั่งสมมาไม่มากพอว่าวาสนาแปลว่า บุญกุศลอะไรต่างๆที่เราสะสมมาจากทุกภพทุกชาติ มารวมกันเป็น บารมี วาสนาบารมี เขาไม่มีวาสนาต่อเราเพราะว่าเขาสะสมมาไม่มากพอที่จะเข้าใจธรรมะได้ พอเขาไม่เข้าใจ พูดยังไงเขาก็ไม่เข้าใจ เราก็ต้องปล่อย เพราะว่าเขาไม่มีวาสนาต่อเราคนไม่มีวาสนา วาสนาคือบุญกุศลและคุณงามความดีที่ทำไว้ในอดีตส่งผลและสนับสนุนให้ได้พบคนดีให้ได้พบของดีให้ได้รับความสะดวกสบายเปิดตาที่สามให้เห็นปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะและพบกับบรมสุข คนไม่มีวาสนาคือคนที่ทำความชั่วทำบาปอกุศลอกตัญญูโกหกคดโกงทรยศหักหลังไว้ในอดีตแล้วกรรมชั่วนั้นตามมาให้ผลตามมาเป็นมารปิดกั้นไม่ให้ทำความดีไม่ให้ทำบุญกุศลปิดกั้นไม่ให้ได้พบคนดีไม่ให้ได้พบของดีปิดตาที่สามไม่ให้เห็นปัญญาที่จะใช้ในการดับทุกข์และพบกับบรมสุข คนไม่มีวาสนาเกิดจากการทำกรรมหนักไว้ในอดีตทำกรรมกับพ่อแม่ภรรยาครูบาอาจารย์นะผู้มีพระคุณ คนเหล่านี้ฟังธรรมะอย่างไรก็ไม่เข้าใจเพราะกรรมหนักในอดีตปิดบังตาที่สามจนมืดมิดนะพระเจ้าถือว่าเป็นบัวใต้โคลนตมสอนไม่ได้ต้องปล่อยให้เป็นอาหารของเต่าปลา นะต้องรอให้เขาใช้กรรมให้หมดก่อนและสร้างบุญใหม่มากพอถึงจะรับปัญญาได้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นแต่ละคนที่มา ไม่เหมือนกันเพราะว่าหลายของเก่า เนี่ยที่เขาบอกของเก่าของเก่าเนี่ยคือวาสนา ของเก่าสะสมไว้ไม่มากพอ